สวัสดีครับผม บังบิด AK Car ครับอยู่กับพี่ตุ้ย AK Car นะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับเต็นท์คุณภาพที่เปิดมาแล้วกว่า
AK คาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้น
40 ปีนะครับเราการันตีนะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผม
เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาขายให้ลูกค้าให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ
ใช่ ครับผม
รถในเครือเรามีกว่า 300 คันนะครับอยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับทักมาสอบถามได้นะอ่ะพี่ตุ้ยเรามาลุยกันเลยวันนี้เราอยู่กับรถอะไรครับพี่ตุ้ย
ครับผม Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้เป็น
ครับผม
Rocco
Rocco
ก็คือเป็น หน้า Rocco 4 Wheel Drive ก็คือเครื่องตัวใหญ่ด้วย 2.8 ครับผม
four wheel drive แล้วนะ four wheel drive แล้ว ครับผม ก็คือท็อปสุดของตอนออกมาแล้ว
ใช่ ที่สำคัญตัวนี้แรงม้าทะลุ200ครับ204แรงม้า
เหยียบกันให้ทะลุไปเลยนะใหม่ล้านกว่าเลยนะพี่ตุ้ยนะตัวนี้นะ
ใช่ครับผม 1.19 ล้าน
ล้านประมาณ 1.2 ล้าน
ใช่ 1.2 ล้านแล้วครับเพราะเป็นสีขาวด้วย
แต่วันนี้ผมเอามาขายหายไปน่าจะเกือบประมาณ400,000เลย
1 ใน 3เลย
ประมาณ 400,000 เลย
หายไป 1 ใน 3ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราจะมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดพร้อมโปรโมชั่นด้วยนะ
ครับผม
ราคาถูกแล้วนะเดี๋ยวมาบอกโปรโมชั่นกันท้ายไลฟ์สดฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับผม
อ่ะผมจะไล่ไปมาดูพร้อมกันนะ
มาเริ่มกันเริ่มข้างหน้าเลยดีกว่า Rocco นี้หน้าเด่นๆเลย
แล้วชนหน้า Rocco สวยๆเลยตอนออกมาโคตรเท่ตอนนั้นนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี 2020 นะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นออกต้นปี
ต้นปี 2020 เลย
2020 แท้นะออกต้นปีเพราะว่าปลายปีเขาจะเป็นหน้าหมูแล้ว
ครับผม
หน้าหมูก็จะเป็นหน้าเต็มๆนะครับตอนนั้นเป็นตัว minor change แล้วแต่ตัวนี้เป็นหน้า Rocco อยู่ครับผม
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับเป็น LED แล้วนะครับ สวยงามมากหล่อมาก
นี่ครับผม
มี ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวระบายความร้อนนะครับแผงระบายความร้อนอยู่ด้านล่างนี่นะครับ รถนะครับเป็นรถเชียงใหม่เลยนะครับ
รถเชียงใหม่มือเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้รถเชียงใหม่มือเดียวนะรถเชียงใหม่มือเดียวเลย
ได้
ลูกค้าชอบถามนะรถที่ไหนรถกี่มือครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ ก็ ราคาถูกมากอยากบอกราคาเลยเดี๋ยวไปเก็บไว้ช่วงท้ายไลฟ์สดแล้วกันอ่ะตามมา
ไฮไลท์ที่ยางใช่ไหมครับคันนี้
คันนี้ โตโยต้ายี่ห้อยางนะครับยางเป็นยางปี 2022 นะครับยางใหม่ๆเลยนะครับพร้อมกับแม็กครับมีแม็กแต่งมาให้แล้วนะครับจากเจ้าของเดิมเลยนะครับ แต่งหล่อมาแล้ว แทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยพี่ตุ้ยคันนี้
ใช่ครับ
อ่ะเขาจะบอกนะครับเครื่อง 2,800 ซีซีหรือว่า 2.8 ลิตรนี่เองนะครับ Hilux นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ แต่เปิดแล้วนะครับ ตัวที่จับนะครับเขาก็จะเป็นสีดำนะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะมีตัว
ไฟเลี้ยวหลังกระจก
ไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ
ครับผม
กระจกมองข้างก็เป็นสีดำมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ มา มีครอบซุ้มล้ออะไรมาให้นะครับ สีดำตัดกับสีขาวสวยเลยรถเป็นสีขาวสวยเดิมมาก
Roll bar ตรงรุ่นใช่ไหมครับนี่
นี่ roll bar ตรงรุ่นเลยครับ
ครับผมก็คือเป็น two-tone
roll bar Rocco ใช่ครับ
ใช่ roll bar Rocco two-tone
ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทา
เทา ครับผม
สวยนะ สวยอ่ะ
สัญลักษณ์ง่ายๆก็สติกเกอร์ Rocco นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เลยครับ Rocco นะครับ ตัวพิเศษของเขานะ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ครับผมอ่ะมาดูด้านหลังนิดนึงต้องคันนี้ต้องบอกนะว่ารถเพิ่งมาเลยนะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ยังไม่ได้ล้างแบบละเอียดเลยนะล้างแบบคร่าวๆอยากเอามาไลฟ์สดก่อนนะครับ
ใช้คำว่าเช็ดเมื่อกี้ดีกว่าครับ
เช็ดเลยเพิ่งเช็ดเลยเพิ่งเช็ดแล้วก็อันนี้เลย เพราะว่ากระบะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับกระบะแม็กไลเนอร์เดิมครับของโตโยต้านะครับ แต่เรายังไม่ได้ล้างอ่ะเก็บไว้ก่อนนี่ครับโลโก้นูนก็เป็นโลโก้เขียนว่าโตโยต้าแบบนี้นะครับไฟทับทิมมีด้านหลังมีให้ที่เปิดสบายนะครับ เบาด้วย รุ่นใหม่ๆเขาจะทำให้เบาแล้วนะครับนี่ก็เขียน Hilux Revo นะครับ
ใช่ครับ
รีโวล็อกโค
พร้อมกับ กันชนตรงรุ่นเลย
ใช่กันชน
เพราะว่าเป็นตัวแต่งสีเดียวกับ roll bar
ใช่ครับ
ครับผม
สวยเลยเดิมเดิมมากคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยไปด้านใน
ใช่ ใช่ นี่จากท้ายรถก็อย่าลืมครับ อันใหม่ไฟท้าย
อ๋อ
LED
ใช่ใช่ใช่
เป็น Full LED หมดแล้วนะครับ
ตัวนี้เป็น Full LED แล้วนะครับ
ใช่ก็คือเป็นไฟเบรก LED เลย
อ่าฮะ
เป็นสัญลักษณ์ Sigma
ครับผม
เพราะว่าถ้าเป็น Fortuner เขาจะทำ Sigma 4
อ๋อ โอเค
ครับผม เดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในเลยนะครับผม
เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ
อันนี้ไม่ได้ยืนรออะไรนะครับรอเบาะไฟฟ้าทำงาน ได้ขึ้นไปนั่งตัวนี้ฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าหดทิศทางนะครับผม เข้ามาก็ เริ่มกันที่ปุ่มกดสตาร์ทเลย ขออนุญาตสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็คือเหยียบเบรกกด push start ได้เลย
นะครับ
ภายในตัวรถก็อุปกรณ์ ให้มาเยอะเกินรถกระบะ และให้มาเยอะเกินแบรนด์โตโยต้าด้วยเพราะว่าโตโยต้าตัวเนี้ย ภายในจะตกแต่งแปลกกว่าตัวอื่นเริ่มตั้งแต่ภายในสีดำเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับภายในก็จะเหมือนกับชุดแต่งภายนอกซึ่งจะมีพลาสติกสีดำสลับกับสีเทานั่นเอง
ครับผม อ่าฮะ
ยาวเข้ามาเลยยันคอนโซลเลยนะครับ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าดำเงาสีเทาจะสลับกันทั้งชุดแต่งข้างนอกและข้างใน ตัวข้างในก็เป็น เขาเรียกไง โทนมืดเลยเพราะว่าจะออกแบบมาเป็นสไตล์กระบะแกร่งพันสปอร์ตนะครับ
ที่ผมลืมบอกพี่ตุ้ยว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ครับผมตัวนี้หายากท็อปสุดแล้วไม่มีท็อปกว่านี้แล้ว
ครับผมอ่ะ ท็อปสุดแล้วครับผม
ก็คือเบาะนะครับจะเป็นทรงสปอร์ตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสโลแกนของเขาคือ แกร่งพันสปอร์ตนะครับก็คือว่าได้อารมณ์สปอร์ตรูปร่างโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญเครื่องอึดทนแรงแกร่งกับทุกสถานการณ์นั่นเองต่อมานะครับนี่คอนโซลออกแบบใหม่โฉบเฉี่ยวเลยก็คือว่ามี มุมเยอะแยะจอ LED เป็น 7 นิ้วนะครับ เป็น touch screen นะ นี่ ตรงรุ่นมาจาก Toyota เลยสังเกตสัญลักษณ์ Toyota ที่ขอบจอนี่นะครับผม ก็คือใช้งานง่าย แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ออโต้ปรับอุณหภูมิได้ เอาง่ายๆเลยคือแอร์บ้าน ระบบเกียร์เป็นเกียร์ automatic นะครับ มี semi auto ก็คือตัวนี้จะเป็นเกียร์ semi auto แล้ว ที่สำคัญก็คือว่าเราเป็น 4 wheel drive นะครับ 4 wheel drive ตัวนี้ก็มีทั้ง 4 high 4 low มาครบถ้วน เป็น 4 ไฟฟ้าแล้ว สามารถบิดเข้าได้เลยนะครับ ในความเร็วที่ต่ำกว่า 90 นะ ที่แนะนำนะ ส่วน 4 low ก็คือต้องจอดรถเข้าเกียร์ว่างก่อน เพราะฉะนั้นก็ใช้งานง่าย Eco Mode Power Mode นะครับ ตามสไตล์ Toyota อยากแรงจัดเต็มกด Power Mode เครื่องทำงานเต็มที่ 204 แรงม้า อยากประหยัดวิ่งในเมือง Eco Mode ประหยัดได้สูงสุดถึง 14-15 กิโลเมตร
เหลือๆนะครับ
ต่อลิตรเลยครับผม อย่างสุดท้ายนะครับ กุญแจ keyless แล้วก็พวงมาลัย multifunction ครบถ้วน
แจใส่ในกระเป๋าก็จบแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ที่สำคัญนะพี่ตุ้ยคันนี้ เข้าศูนย์เกือบตลอดเลยนะครับ
นี่ครับป้ายแขวนเกือบทุกระยะเลยนะครับผม
นะครับไปเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันนะครับ โอ้นี่ตัวนี้ ติดโช้
ฝากระโปรงมาให้แล้วครับผม
คช่วยมาแล้วนะ นี่ติดโช้คเพิ่มมานะครับ
ใช้งานง่าย คนตัวเล็กๆก็สบายเลย
ผม อยากบอกว่าก็ยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ก็เครื่องก็ไม่มีเยอะไม่มีอะไรนะครับ
ครับผม มาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับขนาด
ครับผมเขาเรียกว่าเครื่องแบบแห้งๆนะพี่ตุ้ยนะ
รถไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยเครื่องแห้งๆเลยเนี่ย
เครื่องแห้งๆเลย
ฝั่งนี้นะครับ
ยังไม่ได้ล้างนะครับ
ที่สำคัญคันนี้ดูแลดีมากนะครับ เพราะว่าตรงท่อไอดีเกิดฝาครอบไม่มีสนิมเลย
ครับผม
แสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมาก
ปกตินี้ไม่รอดนะ
ไม่รอดครับรถปี2 ปีถ้าดูแลไม่ดีชื้นก็ขึ้นหมดแล้ว
ปีเดียว ก็จะไปได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
น็อตมีขยับครับขยับตัวที่ใส่โช้ค แต่ตัวนี้ไม่ได้ขยับนะครับ ไม่มีการทำสีหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เขาขยับเพราะเขาใส่โช้คค้ำมาเฉยๆครับให้เปิดง่ายขึ้น
ใช่
ตะเข็บเดิมนะครับ ไม่ลงไม่อาร์ตอยู่ครบนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาสรุปราคากันเลย ชุบ คันนี้นะครับผมตั้งราคาอยู่ที่ 835,000 บาทได้ยินไม่ผิดนะครับเราตั้งเพียง 835,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาใหม่เกือบ1.2 ล้านนะ ถูกกว่า
รถ3 ปีหายไป400,000
เกือบ 30% ใช่ครับหายไปเกือบ
ใช่ครับผม
400,000 เลยนะครับได้ออโต้
ใช่ครับ
4 wheel Rocco ตัวท็อปสุดของ Revo แล้วนะครับก็ยังไงก็มีโปรโมชั่นให้อีกพี่ตุ้ยยังไม่จบแค่นี้ครับมีโปรโมชั่นครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดของบางบิดกับพี่ตุ้ยมานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าดูย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม ครับผม หรือว่าตอนเข้ามาซื้อโชว์ไลฟ์สดให้เราดู
โชว์ ไม่ต้องโชว์ก็ได้บอกว่าดูจากไลฟ์สดมาครับ
ครับ
เราให้ส่วนลดเพิ่มไปอีกพี่ตุ้ยผมให้ 10,000 เลย
ก็เหลือเพียงแค่
825,000 บาท
825,000 บาท
เหลือแค่ 825,000 หรือว่า ไม่อยากได้ส่วนลดอยากได้ตังค์10,000กลับบ้าน
ครับ ได้เลย
เผื่อไปเที่ยววันหยุดใกล้วันหยุดแล้ว
ใช่ครับเหมือนจัดเต็มฟรีดาวน์ไปอย่างนั้น
อ่าฮะ เต็มฟรีดาวน์ก็ได้นะสบายสบายอยู่แล้วนะครับเอาเหลือเงินไว้ใช้ก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็เรื่องจัดนะไม่ยากนะครับจัดกับเราได้เงื่อนไขพิเศษด้วยพี่ตุ้ย
ใช่ ใช่ครับจัดกับเรานี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเราจัดเต็มฟรีดาวน์ให้ได้หมดถ้าลูกค้าหน้าที่การงานชัดเจน
ครับผม ถ้ามีเครดิตเราได้ดอกพิเศษด้วยพี่ตุ้ย
ได้ครับผมและที่สำคัญคือดอกพิเศษของเรานี้7 ปีสูงสุดนี้ 2.99 เลย ได้ครับผม
2.9 หรือว่า 2.9 ไม่พอ 4 ปี เหลือ
อืม
1.99 ด้วยครับผม
ได้ครับผมใช่ก็คือเริ่มต้นที่ 1.99 เลย
ก็ยังไงก็ เริ่มต้นที่ 1.99 นะครับ
ครับผม
อันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ก็เราพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับยังไงก็มาต่อรองกันที่หน้างานได้เลยครับอยากให้มาดูรถตัวจริงครับมาคุยกัน นะครับแล้วก็
ทดลองขับ
ตกลงกันครับผมทดลองขับกันครับ
ใช่ทดลองขับอะไรได้หมดครับ
คุยไม่ยากนะครับอันไหนที่หยวนเข้าหากันได้ผมหยวนให้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากเจ้า
ครับผม
Hilux Revo Rocco ปี 2020 นะ
ครับ
ย้ำว่าเป็นปี 2020 แท้นะครับ ราคาเพียง 835,000 บาทรับส่วนลดไปก็เหลือเพียง 825,000 บาทไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดี
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวยมาก เดิมๆเลยนะครับ